ตื่นเช้ามา สิ่งที่ควรจะทำเป็นอันดับแรกก็คือ ไหว้พระสวดมนต์ คารวะครูบาอาจารย์ไหว้พระพุทธไหว้พระธรรมไหว้พระสงฆ์ไหว้บิดามารดาครูบาอาจารย์เทวอารักษ์เทพพรหม เพื่อเป็นสิริมงคลถวายผลไม้ เพื่อที่จะเป็นอามิสบูชา บำเพ็ญภาวนาเป็นปฏิบัติบูชา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตภควตาธัมโมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโลกวิทูนะโมพุทธายะอิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจโยจมานาโปสกุณสัสสโตปปะกะโหตุสุปินะอกันตังพุทธานุภาเวนะอกันตังธัมมานุภาเวนะอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุพุทธมะอาอุอุอุอาอู อูอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอะมะอีอาชินาตาชิมานิโนเยนะเยโน สิทธิวภาสิทธิชินาตาชิมานิโนเยนะเยโนสิทธิวภาสิทธิชินาตาชิมานิโนเยนะเยโนสิทธิวภาสิทธิ พุทธอุอะมามิพุทธอุอะมามิพุทธอุอะมามิพุทธนานุพุทธอะอุนุนิพุทธอุอะนานิพุทธอุอะนานิพุทธอุอะนานิพุทธอะอุนานิพุทธ อุอะนานิพุทธ นานิอุอะมามิพุทธอุอะมามิพุทธมามิอุอะพุทธอุอะมามิ พุทธอุอะอุอังพุทธปูชังธัมมบูชังสังฆบูชัง อุตตจิตังพลังเตชังอุอาติโตพลังเตโชอุอาติโตมหาปุญโญมหาลาภังภวันตุเม อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายคุณุตตลาอาจาริยุปการาจามาตาปิตาจยาตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณาวันตานาราปิจาปมะมาลาจะอินทจาตุโลกปาลาจาเทวตา ยโมมิตามนุสสาจามัจจัตกาปริกาปิจาสพเพสตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุปิปังปะเปตโวมตังอิมินาปุญญกัมเมนาอิมินาอุทิเสนะจากิปะหังสุรเปเจวะตันหุปาตานาเจตานัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานโตมะมังนะสันตุสัพพตาเยวะยะตาจโตภเวปะเวอุจุจิตังสติปัญญาสันเลโควิยัมหินามาลาลพันตุโนกสังกตุนเจเยสุเมพุทธาธิปาวโรนาโถธัมโมนาโถวรุตตโมนาโถปเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโลมะมังเตโสตมานุภาเวนะมโลกาสัง ลาพันตุมา